สวัสดีครับ วันนี้พบกันแล้วนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ แล้ววันนี้นะฮะมาพบกับรายการข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้นะฮะเรามีข่าวเรื่อง SVT ส่งต่อความห่วงใยผนึกกำลังสู้โควิด -19 ให้บริการเครื่องกาแฟสดอัตโนมัติ Sun Vending ฟรีแก่สนอ.กรุงเทพ บริษัท Sun Vending เทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือ SVT ผู้ดำเนินธุรกิจขายสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ได้นำเครื่องกาแฟสดอัตโนมัติมาให้บริการฟรี แก่บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่สำนักงานอนามัยหรือสนอ.กรุงเทพมหานคร ภายในศูนย์บริการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินกรณีโรคติดเชื้อโควิดโคโรนา 2019 ทางบริษัทนำเครื่องกาแฟสดอัตโนมัติที่มีเครื่องดื่มร้อน 8 เมนูทำให้บริการฟรี 200 ถ้วยต่อวัน เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร รวมทั้งอาสาสมัครได้มีพลังกายพลังใจต่อสู้กับวิกฤตโควิด -19 ในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชาวกรุงเทพมหานคร ได้ก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ พร้อมกันนี้ SVT ยังได้นำเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติไปตั้งให้บริการกับประชาชน ที่มารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ตามจุดฉีดวัคซีนต่างๆในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเพื่อให้ประชาชนที่มารับบริการมีเครื่องดื่มรับประทานช่วงก่อน และหลังรับการฉีดวัคซีน โดยประชาชนที่ได้รับบริการต่างบอกว่าประทับใจ ชื่นชมความร่วมมือในการให้บริการและการใช้งานที่สะดวกสบายของเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ทั้งนี้ SVT ผู้ประกอบการเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน และสาขากระจายสินค้ารวม 11 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการกว่า 26 จังหวัดปัจจุบัน SVT มีเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติอยู่ในตลาดมากกว่า 13,000 เครื่อง จำหน่ายสินค้าประเภทเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ ร่วมกว่า 688 รายการ มีจุดให้บริการภายในโรงงาน ห้างสรรพสินค้า อาคารที่พักอาศัย สถานศึกษา อาคารสำนักงาน และปั๊มน้ำมันเป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับข่าววันนี้นะฮะสำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ